น้องๆ พี่อยากได้รถกระบะ4ประตูออโต้อะสวยๆสักคันมีไหมครับ
มีพี่นี่เลย Toyota Vigo 3RD นะครับตัวเครื่อง 3,000 นะพี่ออโต้ 4 ประตูนะครับใครอยากได้คันนี้งวดไม่ถึงหมื่นช่วยดาว 100,000 บาทนะครับ Toyota Vigo 3RD คันนี้เลยนะเป็นโฉมแชมป์นะครับเครื่อง 3,000 บอกเลยว่ากระจังหน้าสวยมากมาพร้อมกับฮูดตรงกลางครับช่วยระบายอากาศความร้อนนะแล้วก็ มีกระจกตัวนี้เป็นกระจกมองมุมแคบมาให้ด้วยเวลาเราจอดในที่แคบนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะติดขัดอะไรนะบอกเลยว่าสวยมากๆครับด้านล่างมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับนี่ด้านล่างใครอยากได้นะบอกเลยห้ามพลาดนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะนี่ครับด้านข้างก็จะเป็นแม็กจากโรงงานโตโยต้าเลยนี่สวยๆเลยนะครับแม็กขอบ20นะตัวใหญ่ๆเครื่อง 3,000 ใครชอบซิ่งชอบแซงคันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับกระจกมองข้างด้านข้างมีไฟเลี้ยวพร้อมกับโครเมียมนั่นเองนะครับนะ สีรถจะเป็นสีตัวสีขาวนะครับนะเป็นตัว Prerunner ยกสูง ตัวนี้นะครับไฟท้ายนี่ครับไฟท้าย เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะลูกค้าเป็นโฉมดีไซน์ใหม่เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยมีกล้องหลังให้ด้วยนี่ซ่อนอยู่นี่เลยนะ มาพร้อมกับกล้องที่ซ่อนอยู่นะครับด้านล่างก็จะเป็นท่อ ที่เขาแต่งมาแล้วนะครับเนี่ย เป็นท่อของโตโยต้านะครับแต่งมาจากศูนย์ใครชอบรถเสียงหึ่มๆนะก็ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับภายในสวยด้วยพี่เดี๋ยวผมพาไปดูเปิดมาดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่เป็นไงด้านในบอกเลยว่าสวยมากๆนี่ครับเริ่มจากคอนโซลหน้าเลยนี่คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นลายไม้คาดตรงกลางนะครับพวกวิทยุ FM ก็สามารถปรับที่หน้าจอได้เลยเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ตอนนี้ นะสามารถปรับได้เลยตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังดำคาดแดงนะโลโก้ TRD ชัดเจนนะครับตรงรุ่นนะ ระบบ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยก็สวยๆงามแบบนี้เลยนี่ฮะ นี่มีฟังก์ชันให้หมดนะรับสายวางสายต่อบลูทูธเพิ่มเสียงลดเสียงปรับหน้าจอทำได้หมดเลยแล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยเวลาเราขับรถเร็วก็สามารถใช้มือยั้งตัวนี้ได้นะครับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาสวยๆแบบนี้เลยอ่ะตัวนี้นะครับหน้าป้ายนะผมบอกเลยว่าขายอยู่ 619,000 บาทนี่ แต่ใครที่ดูคลิปผมนะครับแล้วติดต่อผมที่เบอร์ 093-792-206 จัดไปเลยส่วนลด 100,000 บาทเหลือเพียง 519,000 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่อยากได้รถสวยแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อที่เบอร์ 093-792-206 ไทยสามเหลี่ยมออโต้คันหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม